สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านสาลี่นะคะ วันนี้เรามาส่งชุดห้องนอนให้บ้านลูกค้าถึง สาม ชุดเลยนะคะ รวมถึงชุดอาหารและก็ที่นอนทั้งหมด สอง ที่จะเป็นยังไงบ้าง เราพามาชมกันด้านในเลยค่ะ เราอยู่กันด้านในแล้วนะคะ ตอนนี้ช่างของเรากำลังประกอบของอยู่ทุกคน นี่ค่ะทางร้านนะคะกำลังเตรียมพร้อมประกอบให้ลูกค้านะคะ กับห้องนอนโล่งๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าประกอบเสร็จแล้ว ชุดห้องนอนลูซิเฟอร์จะสวยแค่ไหน เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ขั้นตอนการประกอบติดตั้งนะคะ ถ้าติดตั้งใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเบนจะพามารับชมคลิปแบบเต็มๆนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เบนพามาชมห้องอาหารกันนะคะ ห้องอาหารของเขาขนาดสองเมตรสามสิบคูณสามเมตรยี่สิบ ก็คือวางชุดอาหารขนาดแปดที่นั่งนะคะ สบายๆเลย ความกว้างนะคะ เมตรแปดสิบนะคะ หน้าท็อปหินอย่างหนาและขานะคะ ก็เป็นงานไม้จริง ส่วนเก้าอี้ก็เป็นงานไม้จริงหุ้มเบาะอย่างดีนะคะ ทุกคน เบนบอกเลยว่ารุ่นนี้แข็งแรงมากๆนะคะ ยังเหลือพื้นที่ให้เราเดินให้เรานั่งอีกเยอะเลยค่ะ ทุกคนคะตื่นเต้นมากตอนนี้ชุดห้องนอนลูซิเฟอร์เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเบนพาไปชมแทนแทน ว้าวสวยมากๆนะคะ เพราะว่าพื้นของห้องนะคะ ก็คือเข้าได้กับทุกสีเลย นี่ลูซิเฟอร์ของเรา ตู้ขนาดเมตรหกสิบนะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งขนาดหกสิบเซนสูงสองเมตร สวยมากๆ เดี๋ยวเบนเปิดด้านในให้ดูค่ะ นี่ รีบอันนี้แขวนยาวได้ ข้างล่างก็เก็บของได้นะคะ ส่วนด้านนี้ อันนี้แขวนบนแขวนล่างค่ะทุกคน เก็บของได้แบบเยอะมากๆค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง นี่โต๊ะเครื่องแป้งก็ยังมีที่วางของให้ จะวางน้ำหอมเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครบจบเลย นี่ เก็บของได้ทั้งหมดสี่ช่องเลยนะคะ ก็คือแน่นๆเลยอ่าเดี๋ยวถัดไปนะคะ เบนจะพาไปดูห้องถัดไปค่ะ let's go ช่องที่สองนะคะ ก็คือเป็นชุดห้องนอน Stunning Grey ชุดห้องนอน Stunning Grey ก็คือเรารีวิวในเพจเยอะมากๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเบนให้ดูภาพโดยรวมแบบคร่าวๆ เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดขายดีมากๆของทางร้าน คือขายดีสุดๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกันดีกว่าค่ะ เป็นชุดห้องนอนชุดที่เพิ่งมาใหม่เลย อันนี้นะคะถึงห้องนอนห้องที่สามแล้วเบนบอกเลยทุกคนต้องเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าห้องนอนห้องนี้นะคะ ชุดห้องนอนก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเลยค่ะ นั่นก็คือ ชุดห้องนอนคาเทียค่ะ เตียงขนาด หก ฟุตนะคะ แถมฟรีไปเลยค่ะ ตู้หัวเตียง หนึ่ง ใบบวกไฟนะคะ และนี่นะคะยังลูกค้าของเรายังซื้อที่นอน double spring นะคะ ผสมยางพาราอีกด้วย นี่ตรงนี้เป็นขนมิงนะคะทุกคน ซึ่งเบนบอกเลยว่าสวยมากๆ ถัดมานะคะเบนจะพามาดูนี่โต๊ะเครื่องแป้งบวกตู้เสื้อผ้านะคะ ถ้าใครชอบแบบงาน built-in นะคะ เบนแนะนำชุดนี้เลยมาพร้อม stool เป็นเบาะหนังอย่างดีนะคะ นี่ และตรงนี้นะคะก็ยังเปิดปิดไฟได้ด้วย ตู้เสื้อผ้าก็มีไฟดาวไลท์ให้ด้วยหนึ่งดวงนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สินค้าของเราก็ติดต่อได้ที่เพจร้านแสงฟ้าเฟอร์นิเจอร์ตามลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ